จึ๊บ เสร็จแล้ว ต้มสมุนไพรไก่วันนี้ไม่นึ่ง ต้มสมุนไพรไก่ค่ะเพื่อนๆเอาน้ำแดงจึ่งคืงไปเลย เปียค่ะ สมุนไพรให้หมด ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด เพียบ รอชิม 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 เอาเผ็ดๆไปเลย เอาแบบ บ่ได้เฮ็ดเตาแก๊สจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดเตาถ่านนะมื้อนี้ เพราะว่าฟืนพ่อเยอะ นี่ค่ะ ฟืนพ่อให้ไว้ให้ บรรยากาศทุ่งนาบ้านยายสุนันท์จ้ะ เสียงนกเสียงกา <laughs> ตะเว็นยังบ่ทันได้ตกดินอยู่ค่ะเพื่อนๆ ตะเว็นยังไม่ได้ตกดินเลย โอ้ย กล้องแม่คือบ่ชัดกับกล้องแม่นะ มันถืออายไฟค่ะ ดูสิคะ ต้มสมุนไพรไก่บ้านนะวันนี้ ใส่เครื่องแกงนำจ้าเพื่อนๆ ใส่เครื่องแกงแล้วก็ใส่พริกแกง โอ้ ไม่ใช่พริกแกง พริกป่น เนื้อเพิ่นสิได้แดงๆจ้ะ เอาเน้นๆ ต้องเอาชิ้นเล็ก ไป เราไปชิมกัน เราไปกินข้าวแลงกันนะคะ เสียงนกเสียงกาแม่ฮ้อง <laughs> บรรยากาศบ้านทุ่งนายายสุนันท์จ้ะ บรรยากาศบ้านทุ่งนายายสุนันท์ ไป ข้าวกัน